กองทัพภาคที่หนึ่งได้คืนพื้นที่ปลอดภัยจากทุ่นระเบิดให้ประชาชนบ้านหนองหญ้าแก้วและพร้อมที่จะเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดบ้านหนองจาน พลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่งพร้อมคณะเดินทางมาที่บ้านหนองหญ้าแก้วตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วโดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยพลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยาผู้บังคับบัญชากองกำลังบูรพารวมถึงประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับค่ะ ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการสร้างสภาวะแวดล้อมพื้นที่ให้ปลอดภัยสำหรับการดำเนินชีวิตของประชาชนและสามารถใช้พื้นที่ทำกินได้โดยปัจจุบันนั้นอยู่ระหว่างการสำรวจพื้นที่ค่ะซึ่งก็มีความละเอียดอ่อนในหลายปัจจัยจึงมีความจำเป็นที่จะต้องพิจารณาอย่างรอบด้านเพื่อให้ชุดปฏิบัติเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้นสามารถดำเนินการได้และประชาชนในพื้นที่ก็ปลอดภัยด้วยนะคะ จากนั้นท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งท่านได้เดินทางไปยังบ้านหนองหญ้าแก้วเพื่อติดตามการเคลียร์พื้นที่ปลอดภัยร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและได้ส่งมอบพื้นที่ทำกินปลอดภัยให้กับนางสมปองเพชรจิตเจ้าของที่ดินทำกินแปลงที่ห้าสิบห้าจำนวนสิบสี่ไร่และนายสมพงษ์วงชมพูที่เป็นเจ้าของที่ดินทำกินแปลงที่ห้าสิบหกจำนวนสิบสี่ไร่ค่ะ โดยทั้งนี้ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งท่านได้มีโอกาสพบปะประชาชนที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่รวมทั้งมวลชนที่มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารและผู้แทนมูลนิธิช่วยเหลือสังคมต่างๆที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนภารกิจของกองทัพมาด้วยดีโดยตลอดพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณมวลชนที่เชื่อมั่นและสนับสนุนการทำงานของกองทัพ ถือเป็นพลังและแรงใจอันมีค่าในการเดินหน้าปกป้องแผ่นดินไทยของเรา โอกาสนี้ได้สนับสนุนร้านค้าในพื้นที่และสนับสนุนงบประมาณให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้ร่วมประกอบอาหารกลางวันและรับประทานร่วมกันแทนคำขอบคุณที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่และมวลชนที่ให้กำลังใจ อีกทั้งยังได้ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นอีกทางหนึ่งด้วย โดยทั้งนี้กองทัพภาคที่หนึ่งยืนยันจะมุ่งมั่นทำหน้าที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยอย่างสุดกำลังความสามารถเพื่อสร้างความปลอดภัยและคืนพื้นที่ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ชายแดนอย่างยั่งยืนต่อไป
ขณะที่ทางด้านกองกำลังบูรพานะคะได้ใช้โดรนจับความร้อนสแกนพบแรงงานกัมพูชา ยี่สิบสอง คนกลางดึกค่ะไร่อ้อยนะคะหลังจากที่ได้สนธิกำลังปฏิบัติการลาดตระเวนแล้วก็ซุ่มเฝ้าตรวจบริเวณไร่อ้อยท้ายหมู่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วโดยมีการใช้โดรนค่ะตรวจจับความร้อนในการตรวจการเวลากลางคืนซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชุดปฏิบัติการสามารถตรวจพบและจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาได้มากถึง ยี่สิบสอง คนขณะที่กำลังลักลอบเดินเท้าเข้ามาสู่ประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย แรงงานกัมพูชาทั้งหมดให้การรับสารภาพนะคะว่าได้ลักลอบเข้าเมืองเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทำงานก่อสร้างในพื้นที่จังหวัดชลบุรี เนื่องจากว่าไม่สามารถหางานทำในประเทศกัมพูชาได้ โดยทั้งหมดได้จ่ายเงินให้กับนายหน้าชาวกัมพูชาไปแล้วนะคะ คนละ เจ็ดพัน บาทซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดในฐานความผิดเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนควบคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโคกสูงดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะคะชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ สิบสอง สังกัดกองกำลังบูรพาได้จับกุมตัว สี่ ชายชาวจีนนะคะที่ลอบข้ามชายแดนจากไทยไปกัมพูชาค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่ทำการลาดตระเวนมาถึงไร่อ้อยของชาวบ้านล็อกเก้าผ่านศึกตำบลผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเจ้าหน้าที่พบกลุ่มชายต้องสงสัยซุกซ่อนอยู่ในป่าอ้อยก็มีการวางกำลังปิดล้อมป่าอ้อยพร้อมทั้งเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ ซึ่งจากการตรวจสอบนั้นพบว่าชายต้องสงสัยเนี่ยเป็นชายชาวจีน สี่ คน ทั้งหมดอ้างว่าเดินทางมาจากภาคเหนือของประเทศไทยมุ่งหน้าจะข้ามไปยังประเทศกัมพูชาเพื่อขุดทองโดยมีคนนำพาเป็นชาวไทยพาเดินจากภาคเหนือมาส่งที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วแล้วก็มีการจ่ายนำพาจำนวนหนึ่งนะคะให้กับผู้ที่อยู่เบื้องหลังค่ะ โดยจากการสอบสวนเบื้องต้นผ่านล่ามแปลภาษาจีนเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะได้มีการนำตัวทั้งสี่คนส่งให้กับพนักงานสอบสวนสภ.คลองน้ำใสเพื่อดำเนินคดีและขยายผลหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังคดีนี้อย่างเร่งด่วนค่ะ